น้ำหอมที่ผู้ชายต้องเหลียวหลังมองมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ผมได้มีโอกาสไปงาน TikTok มาแล้วผมเจอผู้หญิงคนหนึงเดินผ่านและกลิ่นตัวหอมมาก ต้องเหลียวหลังมองเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมกลิ่นหอมดูสะอาดละมุนได้ขนาดนี้ ก็เลยเดินเข้าไปถามดูเข้าใจว่าแกใช้ละเป็นหมื่นนะครับแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เลย ผมต้องไปซื้อตามเลย LACANA ตัวนี้เลยครับ ผมถึงขั้นต้องไปซื้อตามเลยครับทุกคนดูเลยแบบ โหสเปรย์ โอ้สเปรย์ดีนะเนี่ยหรือว่าเป็นกลิ่นวานิลลาหอมหอมหวานหวานๆมีความสะอาดนะครับ แต่กลิ่นตัวนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับพี่ผู้หญิงมากๆนะครับผม แต่พี่ผู้ชายก็ฉีดได้นะ โอ้จากใจเลยหอมมาก สรุปว่าใครชอบกลิ่นที่มีความหอม หวานวานิลาแบบโดดๆแบบมีความนุ่มละมุนนะครับ ถ้าพูดไกลมุมหนึ่งมันคือกลิ่นวานิลาที่มีความสะอาดสดชื่น แล้วก็มีความ luxury มากนะครับผมแม้แต่โลโก้เขียนเห็นไหม luxury very good ตะกร้าที่ผมปักให้คือตะกร้าบริษัทตรงด้วยนะ ไม่ต้องกังวลเลย ผมลองให้แฟนไป test ด้วยนะ กลิ่นติดทนนานมากแบบ 6-8 ชั่วโมงชิวๆวันนี้ไปลองดูได้